นักร้องถูกหวยสุนารีมนต์สิทธิ์คำสร้อย ถูกลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัว3ตัว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สุนารีราชสีมานะคะ แล้วก็คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยดวงเฮงอีกแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ ถูกลอตเตอรี่2ตัวแล้วก็3ตัวนะคะ โดยคุณสุนารีราชสีมานะคะ ซื้อเลขฟาดเคราะห์นะคะ รถป้ายแดงไปชนตูดรถคันอื่นนะคะ เธอทุ่มซื้อลอตเตอรี่ไปถึง125ใบนะคะ ปรากฏว่าผลการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมานะคะ คุณสุนารีนะคะ นักร้องลูกทุ่งขวัญใจบรรดาคอหวยนะคะ ถูกลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัว83จำนวน7ใบนะคะ รับเงินประมาณ 14,000 บาทนะคะ ก็ดวงเฮงถูกกันไปนะคะ ในขณะที่คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะเจ้าพ่อใบหวยขวัญใจคนชอบตัวเลขนะคะ งวดนี้มือเข้าวินนะคะ ดึงลอตเตอรี่ออกมานะคะ มือดีนะคะ มือเฮงจับได้เลขลงท้าย 449 นะคะจำนวน3ใบนะคะ ได้รับเงิน 12,000 บาท นี่เลยเป๊ะๆเลยนะคะ โดยคุณมนต์สิทธิ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกว่า ถูกพอหอมปากหอมคอมี3ใบขอบคุณตาชาพี่วินมอเตอร์ไซค์ดึงเลข 449 ให้ ผมเลยเอา 449 ให้เป็นรางวัล1ใบค่าดึงลอตเตอรี่ให้ผมงวดหน้าดึงให้ใหม่นะครับ นี่เลยนะคะ โอ้โห ถูกหวยแล้วยังใจดีแจกลอตเตอรี่1ใบที่ถูกให้ด้วยนะคะ นี่คือคนถูกหวยนะคะ คุณสุนารีก็ถูกที่ชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะ บางทีเธอก็ถูกจำนวนมากจำนวนเยอะหลักหมื่นหลายหมื่นขึ้นไปหลักแสนก็มีนะคะ งวดนี้ถูก7ใบนะคะ2ตัว7ใบนะคะ คุณมนต์สิทธิ์งวดนี้ถูก3ใบนะคะ เลขท้าย3ตัว3ใบ แต่ว่า1ใบแบ่งให้คนที่ดึงลอตเตอรี่ให้นะคะ นี่เลยนะคะ คนดวงเฮงนักร้องขวัญใจลูกทุ่ง ขวัญใจบรรดาคอหวยเขาดวงดีนะคะ สวัสดีค่ะ